สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มพวกเราชื่อโครงงานการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะ โดยการใช้พัดลมเซ็นเซอร์ระบบอัตโนอัตโนมัติค่ะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
ผมนายณัฐวัตร สอดแก้วครับ
ผมนายภูวรัตน์ ปุกสารครับ
ดิฉันนางสาวศิริทิพย์ รัตนบรรพตศรีค่ะ
ดิฉันนางสาว รติกานต์ แพะโพค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาว ณภพร ชมชื่นค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าโครงงานของเรามีที่มาและวัตถุประสงค์อย่างไร ต่อไปเชิญเพื่อนนำเสนอค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เนื่องจากกลุ่มของพวกเรานะคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะ เพราะในปัจจุบันนี้นะคะ ครัวเรือนของเราได้ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองทำให้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสูงขึ้น เกิดจากการที่ก่อนออกจากบริเวณบ้านไม่ปิดไฟปิดพัดลมค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงอยากออกแบบเซ็นเซอร์พัดลมอัตโนมัติเพื่อเกิดความสะดวกในการใช้พลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อลดการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือน สอง สามารถเปิดปิดสวิตช์เซ็นเซอร์พัดลมอัตโนมัติโดยใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ สาม อยากศึกษาว่าโครงงานที่เราทำสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่อย่างไรค่ะ
ครับสำหรับวิธีการดำเนินงานนะครับ คือโหลดโปรแกรม Kidbright ครับหรือว่าโปรแกรมรูปโปรแกรมก็จะเป็นรูปลิงดังนี้นะครับ
ประมาณ
สองก็คือสร้างโค้ดเซนเซอร์พัดลมอัตโนมัติครับคือเขียนโค้ดตามนั้นเลยนะครับสามอัพอัปโหลดไปยังตัว Kidbright คือส่งข้อมูลไปยังบอร์ด Kidbright ตัวนี้ได้เลยนะครับสี่จำลองโมเดลบ้านคือจำลองโมเดลตรงนี้ แล้วเราทดลองทดลองดูว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือไม่ครับ
ผลที่คาดผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือน สอง เพื่อให้รู้จักวิธีการประหยัดพลังงานไฟฟ้า สาม เพื่อให้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดจากปัญหาไฟฟ้าในครัวเรือนครับ
สวัสดี
<laughs> ครับ ต่อไปก็จะมาทดลองให้ดูนะครับว่า บอร์ด Kidbright และโปรแกรมที่พวกผมได้เขียนมานี้สามารถใช้ได้จริงนะครับ คือตรงนี้คือตัวบอกว่าอุณหภูมิมันถึงไหนครับ ถ้าถ้าขีดมันเกิน สามสิบห้าปุ๊บพัดลมก็จะหมุนเองเลย โดยอัตโนมัตินะครับ ครับ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิต่ำกว่า
แล้วต้องรออุณหภูมิ
สามสิบห้า นะครับ หรือว่าเท่ากับ สามสิบสี่ นั่นแหละครับ พัดลมก็จะปิดเองโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
รออุณหภูมิลดนะ
ครับ
ค่ะ เพื่อนๆก็ได้รู้ถึงที่มาวัตถุประสงค์และขั้นตอนการดำเนินงานแล้วนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากซักถามเชิญได้ค่ะ